สวัสดีค่ะ โคราชเที่ยวได้ทุกเดือนวันนี้ จะพาเพื่อนๆไปไหว้พระรอบเมืองโคราช เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่พร้อมวันพระใหญ่มาฆบูชา สุขกายสบายใจกับหนึ่งอนุสาวรีย์ห้าวัดรอบเมืองโคราช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีวีรสตรีที่กอบกู้บ้านเมืองของเรานี่นะคะพี่ซันนี่ค่ะ
ค่ะ
พี่ซันนี่รู้ไหมคะว่าโคราชเนี่ยมีชื่อเดิมว่าอะไร
เมืองโคราชของเรานะคะ มีชื่อเดิมว่าโคราคปุระค่ะน้องปันปัน
โอ้โหแค่ฟังชื่อก็รู้แล้วนะคะว่ามีมนต์ขลังมากๆค่ะพี่ซันนี่
และประวัติความเป็นมาของเมืองโคราชนะคะ มีวีรสตรีที่มากด้วยความสามารถกอบกู้บ้านเมือง ให้โคราชเป็นเมืองโคราชถึงทุกวันนี้ค่ะ
โคราชเป็นประตูสู่ภาคอีสาน ซึ่งมีวีรสตรีที่เลื่องชื่อในด้านการรบและการกอบกู้บ้านเมือง หรือชาวพื้นเมืองเรียกว่าคุณย่าโม อนุสาวรีย์นี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองโคราช ไม่ว่านักท่องเที่ยวหรือคนท้องถิ่นก็ต่างมาสักการะท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดพระนารายณ์มหาราชนะคะ ซึ่งวัดนี้เนี่ยมีชื่อเต็มๆว่าวัดพระนารายณ์มหาวรวิหารหรืออีกหนึ่งชื่อก็คือวัดกลางนครค่ะ เป็นวัดที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของเรามาอย่างช้านานค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ คือสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาค่ะ
อือหือ
กับของข้าราชการ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะพี่ซันนี่
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะสำหรับวัดแห่งนี้
ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ค่ะ
วัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดแรกของโคราชด้วยค่ะ
โอ้อื้อหืออย่างนี้พี่ก็ต้องมาขอเกี่ยวกับพวกความสำเร็จหรือว่าขจัดอุปสรรคต่างๆนานาได้นะสิ
ใช่สิคะ
อืม โอเค งั้นเราไปเลยกันดีกว่าไหม
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ชื่อโบราณวัดกลาง หรือวัดกลางนครวรวิหาร เขาบอกกันมาว่า ถือเป็นสถานที่ตั้งที่สำคัญ และเป็นหลักในการตั้งชื่อวัดอื่นๆตามทิศที่ตั้ง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นผู้ทรงสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยถือเอาวัดพระนารายณ์เป็นจุดศูนย์กลางของวัดที่อยู่ในกำแพงเมืองโคราช โดยโบสถ์กลางน้ำได้รับการบูรณะโบราณสถานตามกาลเวลา
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดศาลาลอยค่ะ วัดเนี้ยมีความสำคัญมากเลยนะน้องปันปัน
สำคัญยังไงคะพี่ซันนี่
ภายในนะคะมีโบสถ์มหาอุดค่ะ ซึ่งมีมายาวนานมาก ส่วนภายนอกนะคะจะมีรูปปั้นของท่านท้าวสุรนารีค่ะ ในฐานนั้นเนี่ยจะบรรจุอัฐิของท่านไว้ใต้ฐานอีกด้วยค่ะ
อือหือถ้าเกิดว่าหนูมาที่นี่แล้วเนี่ยหนูอยากมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องความประสบความสำเร็จการแข่งขันขจัดหมู่มารขจัดอุปสรรคต่างๆเนี่ยหนูสามารถขอพรได้เลยไหมคะ
โหได้เลยค่ะน้องปันปัน และเนี่ยซันนี่ขอบอกกับท่านผู้ชมไว้เลยนะคะว่าห้ามพลาดเลยนะคะ วัดเนี้ย
ตื่นเต้นแล้วว่าพี่ซันนี่เราไปไหว้พระขอพรกันเถอะ
ไปไปกันค่ะ
วัดแห่งนี้สร้างขึ้นโดยท่านท้าวสุรนารีและสามีคือพระยาสุริยเดช โดยสั่งให้ทหารสร้างแพเป็นรูปศาลาเสี่ยงทายลอยไปตามลำตะคอง พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่าหากแพรูปศาลานี้ลอยไปติดที่ใดจะสร้างวัดไว้เป็นอนุสรณ์ณที่นั้น แพดังกล่าวลอยไปติดที่ริมฝั่งขวาของลำตะคองซึ่งเป็นวัดร้าง ท่านจึงได้สถาปนาขึ้นเป็นวัดและตั้งชื่อให้ว่าวัดศาลาลอย
เราก็อยู่กันที่วัดพายัพนะคะเป็นพระอารามหลวงนะคะ
ค่ะ
แห่งทิศพายัพสร้างในสมัยพระนารายณ์มหาราช
ค่ะ
พี่ซันนี่คะถ้าน้องปันจะมาขอพรที่นี่ต้องขอพรเรื่องอะไรคะ
ค่ะที่นี่นะคะมีถ้ำหินงอกหินย้อยค่ะซึ่งส่วนใหญ่เขาจะมาขอเรื่องหน้าที่การงานนะคะน้องปันน้องปันปันเชื่อเรื่องพลังงานของหินไหมคะ
เชื่ออย่างสุดหัวใจเลยค่ะเพราะว่าพลังงานของหินเนี่ย รู้เลยว่าสมัยก่อนเนี่ยเราคิดใช้กันละหินก็เพราะเรื่องโชคลาภนะคะหน้าที่การงานนะคะแต่ที่นี่เนี่ยเป็น
อ่าใช่
ถ้ำหิน
ใช่ค่ะ
เชื่ออย่างสุดใจมากๆเลยค่ะ
ประวัติความเป็นมาของถ้ำนี้นะคะยาวนานกว่าสามร้อยปีค่ะน้องปันปัน้
โอ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราไป
งั้นเดี๋ยวเรา
ขอพรมูเตลูกันเลยค่ะพี่ซันนี่
โอเคได้ค่ะไปกันค่ะ
เจริญพรจ้ะ ก็ถ้ำนี้เป็นถ้ำจำลองหินย้อยเนาะ หรือคืออดีตหลวงพ่อพระราชยนโมลี
ค่ะ
ท่านท่านตั้งใจจะไปซื้อ หินเพื่อมาทำเป็นเสมาสีมาที่โบสถ์แล้วที่โรงงานนั้นน่ะเห็นพวกชาวบ้านและพวกช่างเขาวางกองกองพวกหินงอกหินย้อยหินแร่ต่างๆหลวงพ่อก็เลยสอบถามว่าทำไมถึงได้มาวางอย่างนี้ก็เลยได้ความว่า เขามีโรงงานปูนซีเมนต์ได้รับสัมปทานระเบิดภูเขาหินปูนที่สระบุรีอำเภอพุทธบาทตำบลหน้าพระลานพอเขาระเบิดระเบิดไปเรื่อยๆเข้าก็ไปเจอโพรงถ้ำธรรมชาติ ในโพรงถ้ำธรรมชาติก็มีนี่แหละหินงอกหินย้อยธรรมชาติพวกนี้ขึ้นมา แล้วสมัยนั้นเขายังไม่เห็นคุณค่าเขาระเบิดทิ้งทิ้งก็ไม่รู้จะไปไหนขายก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าเขาเน้นขายหินปูน
อืม
เขาก็เลยกองกองทิ้งลงเหวไว้เยอะแยะเลยตอนนั้น หลวงพ่อท่านก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าท่านอยากจะได้หินเหล่านี้มาเพื่ออนุรักษ์แต่ท่านอยากทำที่แตกต่างก็เลยนำมาสร้างเป็นถ้ำหินย้อยที่พระโยมได้เห็นนี่แหละ
นี่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดหมื่นไวยนะคะ ที่มีโบสถ์ยาวนานถึงสามร้อยปีเลยค่ะพี่ซันนี่
โอ้โห ถือว่ายาวนานมากเลยนะคะน้องปันปันแล้วเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของมูเตลูเนี่ยเราต้องนึกถึงอะไรคะที่นี่
ใช่ค่ะ บอกเลยนะคะว่าพระประธานที่นี่นะคะ เป็นพระประธานปางป่าเลไลปูนนะคะ
อืม
ปั้นลงรักปิดทอง
โอ้โหค่ะและถ้าใครโสดนะคะขอแนะนำเลยค่ะวัดนี้นะคะให้มาขอพรกันเรื่องความรักได้เลยค่ะ ไป
เยี่ยมจริงๆค่ะพี่ซันนี่ไป
งั้นเราไปกัน
วัดเก่าแก่ในจังหวัดโคราช มีอุโบสถกลางน้ำนับ สามร้อย ปี เขาว่ากันว่าเป็นที่พักตั้งด่านของขุนหมื่นไวย เลยได้ตั้งชื่อว่าวัดหมื่นไวย
ค่ะและสถาน ที่แห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งเลยค่ะ และเป็นสถานที่ recommend ของสายมูเตลูด้วยค่ะ
สถานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าที่นี่เขาเด่นเรื่องอาบน้ำมนต์ดูดวงมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะอาบน้ำมนต์เนี่ยพี่บอกได้เลยว่าขึ้นชื่อมากๆค่ะ
ถ้าอยากเสริมดวงบารมีนะคะพี่ซันนี่
เราก็สามารถไปขอพรนะคะ ขอพรขอให้ชีวิตราบรื่น ไม่มีสะดุดไม่มีติดขัดนะคะไปปังตลอดทั้งปีไปเลยค่ะ
โอ้โฮเราไปกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ และนี่คือต้นเสม็ดนะคะ ซึ่งเป็นชื่อเดิมของวัดแห่งนี้ค่ะ และในภายหลังได้เปลี่ยนมาเป็นวัดสมานมิตรในปัจจุบันค่ะ
วัดนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองเพียง สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น โดยเมื่อเดินทางไปถึงหน้าวัดจะเห็นพระพุทธรูปมากมายอยู่บนกำแพงวัด และปัจจุบันได้มีประดิษฐานรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ ใครผ่านมาแวะสักการะได้นะคะ ทริปหน้าเราจะพาไปไหน รอติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนด้วยค่ะ